สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้มาอยู่ที่ตลาดไทย ทุเรียนสุกพร้อมทาน โลละแปดสิบบาท แต่มันเป็นทุเรียนที่ เขาเจาะดูเนื้อแล้วนะ อ่าเนี่ยโลละแปดสิบ โลละเก้าสิบ อันนี้เก้าสิบบาท นี่มันก็จะแตก เป็นทุเรียนที่เขาเจาะดูเนื้อดูอะไรแล้วก็แตกอะ เห็นไหม เก้าสิบบาท แล้วก็ร้อยหนึ่ง หมอนทองร้อยหนึ่ง ที่ ล็อกสิบแปดด้านหน้าเลย หมอนทองร้อยหนึ่งหมอนทองร้อยสิบ
ถ้าเก้าสิบอะค่ะ
เก้าสิบ
ก็ พอต้องเอาเนื้อนิ่มที่เอาแข็งไปขยับไม่ได้
อืม อยู่ที่ล็อกสิบแปดนะ เก้าสิบบาทนี่ก็สุกแล้ว แปดสิบบาทนี่เป็นทุเรียนที่เขาเจาะดูเนื้อ เอาไปทำน้ำกะทิได้ อ่าเก้าสิบบาทก็ลูกสวยถ้าใครชอบกินสุกๆก็กินได้ มันก็จะแตกๆหน่อยอย่างเงี้ย ส่วนอันนั้นโลละร้อย ตลาดไทยวันนี้ เดือนกรกฎาคม อันนี้ร้อยยี่เกรดพรีเมียมจันทบุรีระยอง ร้อยสิบก็มีหมอนทอง อันนี้ซื้อแล้วแกะให้หรือกรีดให้เฉยๆจ้ะ กรีดให้ ไม่ได้แกะนะกรีดให้ อ่าเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ อันนี้เขาแกะเนื้อไว้แล้ว แกะเนื้อไว้ขายยังไงอ่ะแกะไว้ขายยังไง
แพ็คร้อยยี่สิบจ้ะ
แพ็คละร้อยยี่แกะไว้แล้ว
จ้าไหนๆก็ถ่ายรูปแล้วจ้า
เออฮะ
ไหนๆก็ถ่ายวีดีโอแล้วช่วยซื้อหน่อยจ้า
อ๋อ ซื้อไม่ไหวหรอกจ้ะ
แพ็คร้อยยี่สิบเองจ้า
<laughs> เนี่ยร้อยสิบ อันนี้ร้อยยี่ หมอนทองระยองร้อยยี่ ดูเนื้อเขาสวยอยู่ อยู่ที่ ล็อกสิบแปดเหมือนกัน เออล็อกสิบแปดล็อกสิบแปด โลละร้อยสามสิบอันนี้ชะนีขายโลเท่าไหร่อ่ะ ร้อยเดียว อันนี้แปดสิบบาท แปดสิบบาท อันนี้ร้อยเดียว กิโลละร้อย อันนี้ก็กิโลละร้อยอืม ตัวละร้อยลูกหนึ่งก็ประมาณห้ากิโล คุณผู้ชม ก็ลองมาดูได้ล็อกสิบแปดทุเรียนระยองจันทร์ อันนี้หมอนทอง โลละแปดสิบบาท สุกแล้วเนาะ สุกไหม สุกแล้วสุกแล้ว หมอนทองสุกแล้วโลละแปดสิบ ที่ตลาดไทยนะคะ อันนี้ก็หมอนทอง สุกหามอันนี้เขาขายยกเข่ง ยกเข่งเท่าไหร่คะขายส่งเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าหมอนทอง สุกหาม เนี่ยหมอนทองสุกหามเจ็ดสิบห้า อยู่ที่ตลาดไทยลองมาดูได้ ถ้าเด็กใหญ่จัมโบ้เงี้ย สุกแล้วเขาแบ่งขายเป็นโลละแปดสิบหมายถึงขายปลีก ขายเป็นลูก ร้านเจ๊ตอง เจ๊ตองตลาดไทยเขาก็ดังนะคุณผู้ชม คนดูเยอะ ใช้จัมโบ้โลละแปดสิบ
ละจ้าแปดสิบจ้า
ใช้จัมโบ้ใช้จัมโบ้
ถูกสวยเลยจ้า
ลูกแค่นี้ค่ะ เบอร์ตำหนินะคะ
ตำหนิ
จ้าไม่รับเปลี่ยนรับคืนนะ เบอร์ตำหนิจ้ะเลือกลูกกลับบ้านได้เลย
แปดสิบบาท
เน่าดิ เบอร์ตำหนิอะป้า เสียภูนึงถ้ามันโดนเนื้อ แต่ถ้าไม่ไม่โดนก็ไม่เป็นไร
อืม
มันต้องไปลุ้นเอา
ต้องเป็นลุ้นเรา
ถ้าเบอร์อย่างเงี้ยไม่เสีย
เขาคัดออกมาแล้วเนี่ยแปดสิบคือมีตำหนิ ก็ดูว่าจะได้กินกี่ภูถ้าโชคดีได้ทุกภูก็ถือว่าโชคดีดวงดีไป
ใช่
เอ่อถ้าได้ครบห้าภูฮะใช่ใช่ เออ ถ้าโชคดี
ใช่เลือกลูกได้เลยจ้า
ลูกลูกไอ้ลาดำมาน่าซื้อ ลาดำกินอร่อยเออ
เอ๊ะวันนิสา เสียไหมมันถึงเนื้อ
ถึง
บางลูกมันก็ถึงอ่ะ บอกเผื่อมันถึงก่อนไง
ถึง อืม
ได้แล้วลูกเนี้ย
ทุเรียนตำหนิ
มันยุบยุบ
ต้องเลือกดูต้องเลือกเป็นต้องดูให้ทั่วทุกภู ร้านเจ๊ตอง ดู ทุเรียนเขา ถ้าดีๆอย่างนั้นนะไซส์นั้นนะส่งเท่าไหร่อะลูก
เบอร์สวยร้อยหนึ่งจ้ะ
เบอร์สวยส่งละส่งโลละร้อยยกเข่งนะคะคุณผู้ชมร้านเจ๊ตอง ตลาดไทยเบอร์สวยโลละร้อย สวยกิบๆเลย นะคะ อันนี้ก็ ทุเรียน ส่วนมากจะเป็นตำหนินะเนี่ย แต่เนี่ยลาดำกินได้ หมอนทองทุเรียนสุกท้ายรถ สุกท้ายรถแปดสิบบาท ลองมาดูนะตลาดไทยเขาขายเป็นลูกเหมือนกัน เนี่ย แปดสิบบาทมีให้กินอยู่ ใครชอบลูกเล็กก็โลละร้อย อืม อันนี้ตำหนิท้ายรถ อันนี้ในโดม เป็นทุเรียน ภูเขาไฟ สุกละ สุกไม่สุกจนแตกคุณผู้ชม อยากกินเลยอะ แตกๆแบบนี้กินอร่อยมาก ร้านนี้ ทุเรียนภูเขาไฟ และไม่ต้องไปหาไหนไกลภูเขาไฟที่ตลาดไทยก็มี ส่งโทรเท่าไหร่อ่ะหนู อันเนี้ยไซส์เนี้ย
ใส่นี้เก้าห้า
เก้าห้าแล้วเนี่ย
แปดห้าจ้ะ
แปดห้าเก้าห้าแปดสิบห้าไซส์สวยอะลูก สวยสวย
ห้า
ร้อยสิบห้าโทษนะ อ่าร้อยสิบห้าอันนี้ใช่ไหม อันนี้ป่ะอ๋อเนี่ยอันนี้ของจันทบุรีนะคะ ร้อยสิบห้าถ้าศรีสะเกษอะลูก อ๋อศรีสะเกษกับจันทบุรี ราคาเดียวกัน อันนี้คือราคายกเข่ง สุกหามพร้อมแกะพร้อมขาย อ่ะ ราคาตัวอย่างราวๆนี้ นี่คนมาซื้อขายกันเยอะแยะ เขามีแผงแน่นอนแผงขวัญชัยระยอง ขอร้องไอ้คนที่บอกว่า ทุเรียนนู่นนี่นั่นนะ คุณอย่าไปใส่ร้ายเขาบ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 าพูดจาไม่มีหลักฐาน นี่เขาขายอยู่ตั้งนานเขามีแผงดี แผงประจำ เออ ถ้าได้ทุเรียนไม่ดีก็มาเคลม เขารับเคลม ก่อนจะซื้อก็ถามเขาก่อนเลยแล้วรับเคลมไม่เคลม อันนี้ก็สุกหามหมอนทอง เออ สุก หมอนทองก็ยองสุก อะไรนะ อันเท่าไหร่เนี่ยกรอบนอกนุ่มใน โลเท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดห้า โลละเจ็ดสิบห้าแล้วเล็กเนี่ย แปดสิบเนี่ย เก้าสิบโอ้มีหลายราคา เออ ลดราคาอีกเอาเป็นตันก็ลดอีกเนาะอ๋อ ลอง เป็นตันก็อีกราคาหนึ่ง ทุเรียนเยอะมากเลยตลาดไทย ถ้าว่าทุเรียนหายไปไหนแถวนู่นไม่มีเลย มาอยู่ตลาดไทยนี่เองเต็มมากที่เยอะที่สุดเลยตลาดไทย